สวัสดีครับ ผมจิมมี่มาสเตอร์เชฟซีซั่นสี่นะครับ วันนี้ผมจะมาทำ SweetPotatoPie ให้ทุกคนได้ดูกัน และยังไม่พอเมนูของผมในวันนี้นะครับ จะถูกเก็บบันทึกไว้เป็นหนึ่งใน สิบสอง โปรแกรมในเตาเชฟ kitchenmallbake ด้วยนะครับ อย่าลืมไปกดลองใช้กันดูนะครับ เมนูในวันนี้นะครับ ง่ายนิดเดียว เราจะเริ่มจากการใช้มันหวานนะครับ อันนี้เป็นมันหวานที่จิมมี่ต้มไว้แล้ว เราจะต้มจนสุกจนนุ่มเลยนะครับผม เราจะใส่เข้าไปในเครื่อง ก่อนที่เราจะเปิดเครื่องนะครับ เราจะใช้ตัวตะกร้ออันนี้บดมันเล็กน้อยก่อนนะครับ แล้วเราจะมาเริ่มบดมันกันเลยนะครับ ก่อนที่จะบดนะครับ เราจะต้องใส่ครีมลงไปเล็กน้อยก่อน เพื่อให้มันเหลวมากขึ้นนะครับ และให้มันเนียนมากขึ้น เราจะใส่เป็นตัววิปปิ้งครีมนะครับ เริ่มจากการใส่สี่ช้อนก่อนนะครับ เราจะเปิดความเร็วปานกลางนะครับ ไม่เอาเร็วมากนะครับ เครื่อง หลังจากนั้นนะครับ เราจะเขี่ยขอบทั้งหมดให้มันมาอยู่ตรงกลางใหม่ เพราะว่าเราอยากให้ทุกส่วนละเอียดเท่ากันหมดเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะกลับมาเปิดมันต่อเหมือนเดิม ใช้เบอร์ประมาณเบอร์สี่พอครับ เราจะใส่ไข่ไก่กันหนึ่งฟองนะครับผม ลุย หลังจากนั้นเราจะเพิ่มความลึกหรือว่ากลิ่นที่ซ่อนอยู่ในตัวพาย sweet potato ของเราด้วยผง cinnamon นะครับ ปรุงความหวานเพิ่มเล็กน้อยด้วยน้ำผึ้งครับ และสุดท้ายนะครับ เราจะใส่เนยพอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีนะครับ เราก็หยุดสิครับ ตัวเนื้อของตัวมันบดของเราหรือ filling ของเรานะครับ ควรจะเป็นเนื้อที่ละเอียดมากๆเลยนะครับ เราไม่ได้อยากกินไปแล้ว ได้ความเป็นไฟเบอร์ หรือความเป็นใยของมันนะครับ พอเราเตรียมตัว filling ของเราเสร็จแล้ว เราจะเอาใส่ถุง piping bag นะครับ เตรียม pipe ลงโมพายของเราเลยกันเลยนะครับ พอเราได้ปริมาณที่เราต้องการนะครับ เราก็วางมันไว้ได้เลย มาเตรียมขั้นตอนต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้เราก็เหลืออีกหนึ่ง filling ของเรานะครับ เราจะทำ filling วิปครีม แต่รอบนี้เราจะทำวิปครีมแบบไม่หวานเลยนะครับ เราจะไม่ใส่น้ำตาลแม้แต่นิดเดียว เพราะว่าตัวมันหวานของเรามีทั้งน้ำผึ้งทั้งตัวมันหวานมันหวานของมันอยู่แล้ว เราจะมาเพิ่มความมันของมันมากกว่าครับผม มาลุยกันเลยนะครับ ใช้วิปปิ้งครีมนะครับ เราจะมาเริ่มทำวิปครีมกันเลยนะครับ ง่ายมากใส่ ล็อกเปิด เราจะตีด้วยความแรงประมาณแค่เบอร์สี่ เพราะว่าเราไม่ต้องการวิปครีมที่ฟองอากาศมากจนเป็นลูกใหญ่ๆ เราต้องหมั่นเช็คตลอดเวลานะครับว่าตัววิปครีมของเราจะได้เมื่อไหร่ เพราะว่าถ้ามัน over whip เกินไปมันจะไม่อร่อยเลยครับ วิปครีมที่มีต้องการต้องการวิปครีมที่มีเนื้อที่เนียน แต่ ไม่เหลว ขั้นตอนต่อมานะครับ เราจะวิปครีมของเราใส่ piping bag เพื่อเตรียมไปเป็นหนึ่งใน filling ของ SweetPotatoPie ของเรานะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ จิมมี่แอบเตรียมไว้ก่อนอยู่แล้ว แต่ วิธีการทำไม่ยากเลยครับ ตัวนี้นะครับเป็นพัฟเพสทรีนะครับที่เรารีดจนมันบางประมาณสักเหรียญสิบสองเหรียญซ้อนกัน แล้วก็เอามาอัดอยู่ในโมทาร์ตนะครับ และเอาถ้วยอะไรหรืออะไรก็ได้ที่มันสามารถบังคับรูปทรงได้ครับทำการ blind bake ในอุณหภูมิ สองร้อย องศา สิบห้า นาทีหรือว่าจนมีขอบสีน้ำตาลครับผม ต่อมานะครับ พอเราได้ตัวโมทาร์ตของเราแล้ว เราจะมาใส่ filling กันเลย เราจะใส่จนเกือบเต็มนะครับ แต่ยังไม่เต็มต้องเหลือพื้นที่ให้วิปปิ้งครีมด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้ filling ชั้นที่หนึ่งของเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราจะทำการอบ filling ของเราในอุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา เป็นเวลาประมาณ ห้า นาทีนะครับ ตอนนี้อบครบ ห้า นาทีแล้ว ไปดูกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้ตัว filling ของเราก็สุกพอดีแล้วนะครับผม เราจะไม่อยากให้สุกมากจนเกินไป เพราะไม่งั้นตัวมันของเราจะแห้งนะครับ และตัว filling ของเราก็จะแห้งจนเกินไปนะครับ ทิ้งไว้สักพักนะครับ พักไว้จนน้องแกเย็นนะครับ พอน้องเย็นปุ๊บ เราจะมาเริ่มปา filling อีกชั้นหนึ่งก็คือวิปปิ้งครีมของเรา on top นะครับผม พอตอนนี้นะครับ ตัวพายของเราก็เย็นเป็นที่เรียบร้อย เราก็เอาน้องออกมาจากตัวโมได้เลยนะครับ น้องก็จะหน้าตาประมาณนี้ นี่ครับ ขั้นตอนต่อมาพอน้องเขาเย็นเราจะมาใส่วิปปิ้งครีมนะครับ แนะนำนะครับห้ามใส่ตอนร้อนไปเด็ดขาดนะครับ เพราะตัววิปปิ้งครีมของเราจะละลายและเหลวกลายเป็นน้ำนะครับ เราจะมาเริ่มบีบกันเลยครับ และขั้นตอนสุดท้ายของเรานะครับ จะคือการตกแต่งของเรา ผมจะแต่งด้วยตัว gooseberry นะครับ เราจะวาง on top ผมอยากเพิ่ม feeling ให้มันเหมือนเกาะที่มีป่าอยู่ข้างบน ผมเลยเลือกใช้ gooseberry ที่มีรสชาติเปรี้ยวตัดเลี่ยนและยังให้การตกแต่งจานที่ยังสวยอยู่ครับ ได้บนตรงนี้ผมเปรียบเสมือนต้นไม้แล้วกันนะครับ ผมจะเริ่มวางเข้าไปทีละ ทีละต้น ระหว่างนี้นะครับเราก็จะแซมด้วยสตรอเบอรี่อบแห้งนะครับเพื่อเพิ่มสีแดงแล้วก็รสชาติเปรี้ยวอมกรอบมี texture เหนียวเหนียว เหนียวเหนียวเคี้ยวสนุกเพลินๆก็แซมๆมันเข้าไปด้วยครับ ทาดานี่ก็คือจานที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ SweetPotatoPie นะครับข้างบน top ด้วยกูสเบอร์รี่สตรอเบอรี่อบแห้งนะครับผมแล้วก็วิปปิ้งครีมอย่าลืมเอาไปลองใช้กันดูที่บ้านนะครับ
มากกว่าเตาเทพ คือเตาที่เชฟเลือกใช้ อย่ารอช้าสั่งเลยตอนนี้ เตาเชฟ Convection ซี เค ศูนย์หกเก้าห้า เตาเชฟ Kitchenmallbake